พิงกี้พักงานละครมาเป็นแม่ค้าสำหรับพิงกี้สาวิกาชัยเดชนักแสดงดาราสาวมากความสามารถ หลังฝ่ามรสุมชีวิตมากมายหลายรูปแบบทำเอาชีวิตต้องสู้ ผันหันมาเป็นแม่ค้าเต็มตัว โดยก่อนหน้านี้พิงกี้สาวิกาก็ได้ค้นพบอีกหนึ่งอาชีพ ที่เจ้าตัวนั้นบอกเลยค่ะว่า รายรับวันๆหนึ่งได้มากกว่าค่าตอบแทนจากการถ่ายละครอีกต่างหาก หลังจากนั้นก็ต้องหยุดอยู่บ้านนานๆ เธอก็เลยได้ใช้เวลาว่างไลฟ์จำหน่ายของที่มีอยู่ภายในบ้าน เจ้าตัวเคยเล่าว่าละครหยุดถ่ายหมด ตอนนี้เหมือนเป็นช่วงเบรกแล้ว เราก็เหมือนจัดสรรชีวิตด้วย พอหยุดอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร ต้องบอกเขาว่าจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะรู้สึกว่าการที่เราเป็นนักแสดงก็ปูทางอยู่แล้ว มันเกิดจากดาราคนรอบตัวทีมงานทุกคนได้ทานโรตีของแม่แล้วชอบมากๆ ชอบแบบทำไมไม่เปิดร้าน ทุกวันนี้ก็ยอมรับในแต่ละวันรายรับได้มากกว่ารายละครยอมรับเลยล่ะค่ะ มันเป็นเรื่องจริง ของที่เอามาไลฟ์จำหน่ายก็เป็นของที่มีอยู่ที่บ้านบ้าง คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตั้งแต่ทำมาก็ไม่มีคำว่าว่าง เราจะยุ่งตลอด เพราะว่าเราทำทุกอย่างเองทุกขั้นตอน แพ็คของเองตอบเอง คุยกันเอง คนที่มาซื้อออนไลน์ทุกคนในไลฟ์เป็นเสมือนครอบครัว ให้คำปรึกษาเขาด้วย ซึ่งตอนนี้มันเกิดจากการที่เราไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จับทางของเราได้ การไลฟ์สดมันคือการที่คุยกันเป็นตัวบุคคล มันเห็นหน้าแบบเรียลไทม์เหมือนเราพูดคุยกัน ทุกคนอยากจะพิมพ์อะไรมันภายใน1วินาทีก็ได้เลย เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้มากกว่าการจำหน่าย มันเป็นสิ่งที่เราต้องเอาใจลงไปอยู่ในนั้น ไม่ใช่แค่ผ่านๆไป เราต้องให้เขารู้สึกว่าวันนี้อยู่ในเพจแล้วเขารู้สึกดี แล้วตัวเราก็รู้สึกดีด้วยที่ได้คุยกับเขา วันนี้กี้บอกเลยค่ะว่ากี้มีความสุขมากๆ เลยขอพักเล่นละคร ขอไลฟ์สดเป็นแม่ค้าแบบนี้ มันสนุกและมีความสุขมากจริงๆ นอกจากนี้พิงกี้ยังได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักไว้ว่า ตอนนี้ไม่มีสเปคเลย แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปี สเปคมาเต็ม แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะค่ะ แค่ใครก็ได้ที่เข้าใจเราก็พอ